สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาบอกเคล็ดลับต่างๆนะในชีวิตของชาวราศีเมษทำอย่างไรให้ถูกโฉลกทำอย่างไรให้ถูกกับดวงชะตาของเรานะคะสามารถฟังได้ทั้งผู้ที่ลัคนาราศีเมษนะคะหรือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบหก พฤษภาคมก็ฟังได้เช่นกันนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะมีเนื้อหาดีๆเกี่ยวข้องกับดวงชะตานะให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ ชาวเมษนะคะมีดาวอังคารนะคะเป็นดาวประจำตัวนะคะแล้วก็ลักษณะธาตุนะเรียกว่าเป็นธาตุไฟนะคะการที่ตัวเราเป็นดาวอังคารนะคะเรียกว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารในทางโหราศาสตร์นะคะบ่งบอกถึงเรื่องของพลังงานความกระตือรือร้นนะคะเรื่องของความขยันขันแข็งนะคะความกล้าได้กล้าเสียนะคะรวมทั้งตัวเราเนี่ยเป็นคนที่คิดอย่างไรนะคะมักพูดออกไปอย่างนั้นนะเรียกว่าเป็นคนที่ไม่ประดิษฐ์อะไรนักนะคะนอกจากนี้นะคะดาวอังคารนะคะยังเป็นตัวแทนเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะดังนั้นนะชาวเมษนะคะมักจะถูกโฉลกกับเรื่องของการเดินทางนะคะเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะหรือเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศก็ได้นอกจากนี้นะคะมรณะยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบริการผลิตภัณฑ์นะที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพยูกยาต่างๆนะคะบางคนอยู่ในสายงานประเภทหมอแพทย์พยาบาลนะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะนอกจากนี้นะคะยังนะเหมาะกับเรื่องของการไปจัดการเกี่ยวข้องกับมรดกสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นการสืบทอดกิจการการไปช่วยงานในครอบครัวนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับกิจการประเภทกงสีนะคือทำงานร่วมกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับธุรกิจเก่าเดิมก็ถือว่าเป็นไปตามดวงของพื้นดวงชาวเมษนะคะ อย่างไรก็ดีนะชาวเมษเนี่ยคำว่ามรณะนะคะมันก็ยังแปลถึงเรื่องของการพลัดพรากได้ด้วยนะการพลัดพรากในที่นี้นะคะอาจจะไม่ได้หมายความว่าอาจจากกันไปเลยนะอาจจะหมายถึงการเดินทางเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆการที่คุณเกิดในที่ที่หนึ่งนะคะแต่คุณไปได้ดีในที่ไกลนะคะการที่คุณเกิดประเทศไทยนะไปได้ดีในต่างแดนนะหรือณปัจจุบันคุณอยู่ต่างแดนคุณอาจจะมีแนวคิดเรื่องของการอยากกลับมาอยู่เมืองไทยในบั้นปลายก็ได้นะซึ่งจะเห็นได้ว่าชาวเมษเนี่ยเป็นลัคนาราศีหรือราศีที่มักจะมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงมาเกี่ยวข้องกับตัวเราอยู่เสมอนะคะณเวลาช่วงปัจจุบันนี้นะคะดาวพระราหูนะคะซึ่งเป็นตัวแทนภพลาภผลนะคะมาทับลัคนาชาวเมษนะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนับเป็นช่วงเวลาสิบแปดเดือนนะคะที่ดาวลาภผลจะทับลัคนาพวกเราอยู่นะคะ อย่างที่เราเกริ่นในช่วงแรกนะคะว่าดาวประจำตัวพวกเรานะเป็นธาตุไฟนะคะและดาวพระราหูเป็นธาตุลมนะเมื่อมาอยู่ร่วมกันนะคะถือว่าเป็นจุดส่งเสริมกันดีนะเรียกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวเมษในเรื่องของลาภผลนะเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดนะซึ่งมาสู่ตัวเราอ่ะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะเรื่องของดาวราหูเนี่ยเมื่อมาทับลัคนานะคะ ส่วนหนึ่งจากพื้นดวงที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะเมื่อราหูมาก็เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะคะดังนั้นชาวเมษที่ณปัจจุบันนะต้องเผชิญกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆก็ถือว่า ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า ในพื้นดวงชะตาของเราเป็นอะไรที่แบบเราต้องปรับเปลี่ยนได้นะคะปรับตัวให้ตามสภาพแวดล้อมได้รวมทั้งนะคะเมื่อลาภผลมาทับลัคนาการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นลาภผลกับคุณด้วยนะคะ ชาวเมษนะคะที่นะช่วงนี้นะมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะเรื่องของความลังเลเรื่องของทางเลือกหลายๆอย่างในชีวิตนะคะก็การเดินทางเป็นลาภผลของพวกเรานะอาจจะลองหานะคะการปลีกวิเวกนะคะการเดินทางระยะสั้นๆนะคะดึงตัวเราออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆนะคะไปสู่เรื่องของกิจกรรมเรื่องของวิวทิวทัศน์ที่แปลกใหม่นะดึงตัวเราออกจากจุดที่เราคิดไม่ออกนะคะสักครู่หนึ่งนะสักพักหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกายใจแข็งแกร่งแล้วนะคะค่อยย้อนกลับมาคิดพิจารณาทบทวนสิ่งที่เราคิดไม่ออกนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับชาวเมษนะคะ ในช่วงระยะเวลาสิบแปดเดือนนะคะในช่วงที่พระราหูทับลัคนาพวกเรานะก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภนะคะจากเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรแบบเฮงๆปังๆเข้ามาบางครั้งก็ไม่คาดคิดนะคะแล้วก็เรื่องของการลงทุนเสี่ยงโชคนั้นนะก็ต้องเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะคะบางคนอาจจะมุ่งสู่เรื่องของงานอดิเรกรายได้เสริมได้ด้วยนะคะเนื่องจากดาวพระราหูนะคะเป็นอะไรที่ เกี่ยวข้องกับความหลงไหลนะความชอบอะไรที่เราหยิบจับแล้วเรารู้สึกสบายใจนะคะพยายามที่จะแบบลงลึกไปกับเรื่องนั้นนะบางคนมีงานอดิเรกในเรื่องของการปลูกพืชก็ได้พืชหายากนะเรื่องของการฝึกฝนความสามารถพิเศษนะคะเรื่องของของสะสมของราคาสูงราคาแพงที่เราชอบนะคะ การเลี้ยงสัตว์นะคะเพื่อความเพลิดเพลินความชอบนะหรือว่ามุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำฟาร์มการเพาะพันธุ์ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งของดาวอาทิตย์นะคือเจ้าเรือนปุตตะของชาวเมษนะคะ การไปเกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยีนะคะการใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยเข้ามาประกอบในการทำงานนะคะการค้าขายนะคะเรื่องของช่องทางการค้าต่างๆนะคะคุณอาจจะต้องใช้เรื่องของภาพเคลื่อนไหวนะเรื่องของคลิปวิดีโอนะคะเรื่องของแสงสีแสงเงานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องมากหน่อยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะเรื่องที่หมิ่นเหม่กฎหมายเรื่องสีเทาเรื่องที่ไม่ชัดเจนในเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะเรื่องของ คนมาชักชวนนะให้ทำอะไรที่ดูผลประโยชน์เยอะแล้วก็มันง่ายๆเกินไปอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันเรียกว่ามีทั้งมุมบวกนะแล้วก็มีทั้งสิ่งที่ต้องระวังสำหรับเรื่องของการบูชานะคะเรื่องของการขอพรนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการติดขัดทางการเงินนะคะเรื่องของความอึดอัดคับข้องใจในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะเรื่องของเจ้านายลักษณะนี้นะคะรวมทั้งอุปสรรคทางการงานเยอะเหลือเกินนะคะณช่วงเวลาสิบแปดเดือนนะคะก็พระราหูให้คุณนะคะสามารถขอพรนะคะหรือว่าเดินทางไปไหว้พระราหูนะคะหรืออีกเทพอีกองค์หนึ่งนะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะซึ่งก็เหมาะกับชาวเมษณช่วงนี้นะคะบันดาลโชคลาภบันดาลในเรื่องของสิ่งที่เราหวังที่เราต้องการรวมทั้งบันดาลความร่ำรวยด้วยนะคะ การบริจาคเงินนะคะ หรือสิ่งของนะให้กับโรงพยาบาลนะคะ เรื่องของการทำบุญบริจาคกับมูลนิธินะคะ โดยเฉพาะเรื่องของคนตายนะ เรื่องของศพนะคะ สำหรับตัวช่วยนะในช่วงนี้นะคะ การเดินทางค่าน้ำมันแพงนะคะ เรื่องของรถราต่างๆไม่สะดวกนะคะ มีตัวช่วยดีๆจากผู้สนับสนุนของเรานะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนที่เข้าฟังคลิปนี้นะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี ช่อง Hora59 ของหมอแอนนะคะ ผู้สนับสนุนของเรานะคะ เป็นผ้าดิบบริจาคบุญพารวยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะสั่งซื้อนะได้ทาง ไลน์ แอดบุญนะคะ ห้าเก้า นะ แอด แล้วก็ บี ดับเบิล โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ สามารถที่จะได้ราคาพิเศษนะสำหรับผู้ที่แอดไลน์เข้าไปแล้วก็บอกว่ารับชมจากช่อง Hora59 นะคะ จากราคาปกติ ห้าสิบเก้า ก็เหลือ ห้าสิบห้า ไปเลยนะคะ เป็นการทำบุญนะแบบที่สามารถส่งไปทางไปรษณีย์นะให้กับมูลนิธิก็ได้นะคะ ได้บุญทันใจรวดเร็วนะ แล้วก็ร่ำรวยเร็วด้วย เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาใช้กันเป็นประจำนะ เป็นเรียกวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับเรื่องของการห่อร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งบุญนี้นะได้อย่างรวดเร็วได้ใช้จริงนะ ไม่มีดราม่าใดๆ เพราะว่าคุณสามารถที่จะสั่งแล้วก็ไปเขียนชื่อนะคะ แล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับคนที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะสำหรับในชีวิตก็ได้นะคะ สามารถทำเผื่อคนในครอบครัวนะ หรือจะรวบรวมซื้อหรือว่าจะซื้อคนเดียวเดี่ยวๆก็เอาที่สะดวกได้เลยนะคะ และท่านที่รับฟังจากต่างประเทศนะคะ ทางไกลนะ ถ้าอยากทำบุญนะคะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกนะคะ แอดไลน์ไปได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ